สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้แวะมาที่ฟาร์มนะครับ ซื้อตัวยาให้น้องหมูนะครับ <coughs> พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ฟาร์มนะครับ ที่นี่เขามี ตัวยาจำหน่ายนะครับ เขาแบ่งขายนะครับ เรางบน้อยเราก็ซื้อน้อยๆครับ เขาแบ่งขายเป็นกิโลนะครับ มาติดเที่ยงนะครับ พนักงานเข้าไปกินข้าวกันหมดนะครับ เขาทำมาสี่สิบปีนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เราทำใหม่หัดใหม่นะครับ ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย สี่สิบปีก็ทำได้ขนาดนี้นะครับ เมื่อก่อนที่ยังไม่มีโรคระบาดนะครับ เขาให้ไปรับของทางในนู้นนะครับ ตั้งแต่โรคระบาดมานี่ เขาไม่ให้ข้าวนะครับ ให้มาแค่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเข้าไปดูหมูเขาได้นะครับ ถ้าเราเอาน้ำเชื้อดูพ่อพันธุ์นะครับ แต่นี้เขาไม่ให้ข้าวนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ฟาร์มนะครับ แต่ก็อยู่ได้แค่ด้านนอกนะ เข้าไปด้านในไม่ได้นะครับ วันนี้ไปธุระมาเนี่ยครับ ในตัวจังหวัดนะครับ ก็เลยแวะมาเอา ตัวยาให้น้องหมูนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องกลับมาเอานะครับ ติดเที่ยงนะครับ รอคนงานเขากินข้าวนะครับแต่เราอดนะครับ